มา มา แต่ไม่ถังอ่ะ ห่างก้นไม่ได้เลยนะ มาแล้วสิ มาแล้ว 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 เฮ้ย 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 ห่างก้นไม่ได้เลย FC โอ้โห โอ้โห โอ้ ตามหาตาเหนื่อยว่านะ ฮะ ฮะ ทำไมเหรอ ถัง มากินน้ำเนี่ยฮะ ไปด้วยกันนะฮะ อารมณ์ดีก็โดน อารมณ์ไม่ดีโดนนะ แล้วเสือคาบไปแดกนะมึง เตือนเสือคาบไปกินแล้ว ยังก็ตามมานะครับผม ทำงานกลางวันมันก็แดดร้อนๆ เที่ยงๆ เนี่ย โอ้โห ไม่ร่มนะ FC ร้อนนะเนี่ย ใจน้ำเริ่มหิวข้าวแล้ว เอาให้อิ่มให้จุกน้ำเลย ใบมันแผลบเป็นกระพอน้ำพอดีครับเนี่ย ไม่ได้น้ำ มันแผลบใช่ เฮ้ย ตามนะพวกมึงอะ ให้อิ่มให้จุกไปเลย นี่ก็พอน้ำระดับนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ น้ำใบมันขนาดนี้ใบไม่หมอง มาดูโซนล่างครับ FC บรรยากาศข้างล่างฮะ ฝนตก 2 วันแล้วเขียวดีจังเลย เราไม่ต้องรดน้ำวันนี้ 2 วันเนี่ย มาเด้อ มาเด้อ มีอะไรกันเนี่ย ชะเง้อชะแงนอะไรกัน มีอะไรในป่าหม่อนเขา เห็นอะไรเนาะ ไม่ค่อยมีอะไร FC เห็นถือกล้องอย่างนี้ทุกที เห็นแล้วถ้าจับโทรศัพท์อย่างนี้ทุกทีชะเง้อมองแล้ว จะให้ถ่ายไม่ให้หรอก ไอ้เนี่ยมันรู้ แป๊ก ยัง มานี่ เราเลี้ยงหมา มา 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 เราเลี้ยงหมา รู้นิสัย FC มา มา รีบมาเลย ไม่มีหรอก จะมาหลอกให้เหนื่อยด้วย มา ลงมา ลงมา เห็นถือโทรศัพท์ไง ไม่มีอะไรหรอก บางทีมันก็มีนะ